20 ก้อน
โอ
ค่ะจ้ะ
้
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ
เดี๋ยวไปเอากุญแจกับป้าก่อนเด้อดูให้หน่อยนะ
ซื้อสบู่
มี
สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ
ชาวบ้านเดินทางมาที่วังปู่นะครับ
สบู่บ่ นั่งก่อนค่ะนั่งก่อน
FC มาซื้อสบู่
เอา
อัน
หน่อไม้ดองมาฝาก
อีกแล้ว
หน่อไม้ดองมาฝาก
ด้วยหนึ่งโหล
เอาหน่อไม้ดองมาฝาก
โอ
ขนมาซะก่อ้นขนมาซะก่อน
มีหน่อไม้ดองมาฝากด้วย ขอบคุณมากเลยค่ะ
ไปเอา ไปขนเด้อค่อยจะ
จ้าจ้าจ้า
ไปเอา
เออไปเอากุญแจ
เออ เดี๋ยวเราไปขนก่อน
เอานั่งก่อนค่ะ
นั่งก่อนนั่งก่อน
อันนี้คือ
เดี๋ยว
เอาหน่อไม้ดองมาฝาก
เดี๋ยวเฝ้าคือ
ครับ
อ๋อ
แม่
เดี๋ยวก็แวะมาซื้อสบู่ด้วย
ฮะ
แวะมาซื้อสบู่ด้วย
ฮะ
ซื้อสบู่ด้วย20ก้อนทุกครั้งที่มา
บอก
ใช่ค่ะ เป็นลูกค้าประจำ บริษัทมนโอมโฮมซับจำกัด โอ้ยขอบคุณคุณพ่อมากเด้อนี่
ไส้ดีเนาะ
อันนี้
ไอ้คุณพ่อมันอยู่บ้านไหน
เอาไปแกง ใส่กะทิก็อร่อยเนาะ
ได้หมด
คุณพ่ออยู่บ้านไหนครับเนี่ย
ได้หมด
อยู่บ้านทอนครับ
บ้านพลเกาะ
บ้านทอน
บ้านท่อน
เสือ
บ้านท่อน
เสือ เสือจุ
อยู่บ้านท่อน
บ้านท่อน้
โอ เดี๋ยวต้องมาอย่างนี้เนาะ
มันจะได้ไม่ล้ม
มันจะได้ไม่ล้มเพราะว่าตูดมัน
อันนี้มันหน่อไม้อีหยังคะนี่
กิมซุงครับ
หน่อไม้ส้ม
กิมซุงครับ
ล้มไหมกิมซุงก่อน
เออก็รู้หน่อไม้ส้มนะเขาเอาอะไรหน่อไม้อะไรทำพี่ก็ได้เนาะ หน่อไม้กิมซุง
ซุง
กิมซุงกิมซุง
บ่
ผัดก็อร่อยนะผัดใส่พริกแกง
หน่อไม้กิมซุง
เออผัดใส่พริกแกง
แมนอยู่ผัดใส่พริกแกงผัดใส่อะไร
อ่ะพ่อนั่งก่อนพ่อนั่งก่อน จ้ะ
เดี๋ยวเพิ่นไปเอา กุญแจมาเปิด ออฟฟิศ
เออ
ก้อน
งวดก่อน1,200
โอ
ตอนนี้ก็ไป
้แมนแมน
ก็สีราคานี่นะ
นะฮะเปิดออฟฟิศเอาสบู่มาแล้วนะฮะ
20ก้อน
20 ก้อนนะครับ
โอ้มีโปมีหยัง
เช็คข่าวเสร็จแล้วคุณพ่อ
โอ้ย
เดี๋ยวบางทีมันมีโปร
มาเดือนอะไร
ปีที่แล้วโอ้ไม่ใช่ปีที่แล้ว
ไม่ใช่ปีที่แล้ว 2 เดือนที่
บางทีมีโปร
2
2
แล้ว
เดือนที่แล้ว
เดือนที่แล้วอ๋อ
แอนสบู่10สบู่
20
เพราะว่ามากับเพื่อนผู้ชายด้วย
20 ก้อนนะเธอเลย
ครับ
เออจำได้อยู่แล้วก็ไปนั่งที่ศาลา
ลุงป้านะคะมาอุดหนุน สบู่ฮันนี่โซฟ
อืม
ของลุงป้านะคะ
มันยังไงพ่อชื่นชอบตรงไหนของสบู่
ผมนี่สูบบุหรี่กินตัวดับกลิ่นครับ
โอ
อ๋อ
อ๋อ้ คือสูบบุหรี่แล้วมันจะมีกลิ่นบุหรี่
อ๋อ 1,200
อืม
ก็เลยใช้สบู่ฮันนี่โซฟ ก็เลยดับกลิ่น
พอมีส่วนผสมของ
เออดีจริง
น้ำผึ้ง
ก็สบู่มันหอม
แล้วก็น้ำมันมะพร้าวแล้วก็ส่วนผสมอีกมากมายนะฮะ
ได้ไหม
1,200 จ้ะ
ครับครับครับ
ๆอืม
อ๋อโปรเดิมโปรเดิมนะฮะ
โปรเดิม
เออ
โปร
จ้ะ
เฮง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 
FC ท่านใดยังสนใจสบู่นะฮะ
รับถึงที่
ขอบคุณค่
อยากจะทดลองใช้หรือ
เลย
ะ
ว่า
ครับ
ขอบคุณ
เคยใช้
ขอบคุณ
ค่ะ
อยู่แล้วเนาะ
ค่ะขอบคุณที่อุดหนุน
เอากาแฟ
10 ก้อน
นะคะ
อยู่กับลุงพลอยู่หนึ่งแก้ว
600 อืม
บ่
ดื่มครับ
10 ก้อน 600
อ๋อโอ้มาอุดหนุนกาแฟลุงพลแต่เช้าเลย
อุดหนุนด้วย ครับ
อ๋อไปสั่งกาแฟมาด้วย
มาสั่งกาแฟอีก
เออ้
โอ
ลุงพลได้ขายแล้วกาแฟ
โอ้ย
ขอบคุณค่ะประเดิมแต่เช้าเลยนะคะ
วันนี้ ประเดิมแต่เช้า
เมียสั่งมาตี 3ครับ
ว้า เป็นอะไรเป็นอะไรเพิ่นน่ะ
เมียสั่งมาตี 3
เพิ่นก็มีมาน้ำเนาะ
แล้วปวดแอว
ไอหัวข้อคลิปเนี่ย
บ่ เออ
มีสักมาที่สัก
เมื่อกำลังเจ้าว่าเท่าแล้ว
โอ้ย
เอาไปเอากาแฟ
เอาเรามาดีน้ำยาสิแน่เนาะ
เอาไปแล้ว โอ้โห
เอากาแฟนะ
เอา
ไปแล้ว
มายาชิ
ฮะ
มา เอา
ว่า
ไปรับกาแฟนะฮะ
วันนี้ยาชิก็จะเดินทาง
ไปกับลุงป้า
ไปกับลุงป้าน้องเอาคนอะไรไปด้วยวันนี้น่ะ
ซีก็จะ ไม่ได้ขนอะไร
คนตู้เย็น
เอาเครื่องไปซ่อม
จ้า
ลุงบอกไปเอาไปซ่อมที่สกล
อยู่ที่ไหนละคนมานี่
ไปเราไปยกช่วยลุงล่ะ
แล้วแล้ว
โอ้เขายกกันแล้ว
ขึ้นแล้ว
อ้าวเรียบร้อยแล้วบอก
นี่สามคนนี่
ขึ้นรถแล้ว
นี่ไงสามคนนี่รู้ไหมเรียกใครน่ะ
แล้วแล้ว
ฮะ
แล้วแล้ว
แอดแอนกับปาด้า
เรียกเมื่อกี้น่ะ
ก็เราอยู่ใกล้ไง
บอก
เพราะเราอยู่ใกล้
ข้างหน้า
อ๋อเขาอยู่ทางหน้าเรายังไม่ไป
เราอยู่
เออ
ยกขึ้นเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
ป้ารอป้าออกมา
ขึ้นเรียบร้อยแล้วรอนะ
จ้ะ
เดี๋ยวจะค่อยไปบอกป้า
อืม
เอาเราจะถ่ายอะไรขึ้นหมดกันเลย
นี่ทำต่อวันนี้
ต่อ
อ๋อทำต่อนั่นแหละทำตอนเช้านี่แหละ
กี่ กี่เปอร์เซ็นต์แล้วทาได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครึ่งหนึ่งไหม
ก็เหลือวันนี้ลงสีจริง
เอาเมื่อวานนี้ทาสีปลอม
เอาเมื่อวานลงรองพื้น
รองพื้น
รองพื้นสองรอบ
อ๋อลองพื้นสอง
สองรอบแล้วเหรอรองพื้น
อ้าวเรียบร้อยสองรอบแล้ว
เอาแบบเนียนไปเลยนะ
อ๋อ
เอาแบบให้มัน เต็มเลยนะเสือ
แจ่มเลยพี่น้อง
สีเพลสีขาวอ่ะ
อืม แล้วสีจริงคือสีอะไรจ๊ะ
สีขาว
ฮะ
สีจริงที่จะทาสีอะไร
สีขาวค่ะ
เอาขาวเหมือนกันเหรออ่ะไม่เอาสีเหลืองอ่ะ
เพราะอะไรทำไมถึงใช้สีขาวเพราะ
เพราะว่า มันจะได้สว่าง
โอ
อ๋อ้
แล้ว FC ผู้ใหญ่ใจดีก็ชอบสีขาวดาด้าก็ชอบสีขาวเหมือนกัน
โอ
อ๋อไม่มีใครชอบสีเหลืองเหมือนเราเลยเนาะ
้ FC ผู้ใหญ่ใจดี
เซอร์ไพรส์จากผู้ใหญ่ใจดี
จ้า
สองถังเลย
สองถังบอกเมื่อวาน
เอ้าทำไมเพิ่งไป
ค่ะ
อืม อืม
มากินข้าว
ถึงสายป่ะ
ครับ
ก็ เอาสีขาว
อ๋
ถึงสายแน่ๆเลย
แต่ FC ผู้ใหญ่ใจดีบอกว่า
อ
ขาวกับเขียว
อ๋อ
ให้ข้างนอกให้ทาสีเขียวที่ไม้ฝาเซอร่า
อ๋อ
ให้ทาสีเขียวเหนียวซับ
คร
โอั
บ
อ๋
ประชันกัน
้วันนี้
อ
กับบ้านเหลืองเลยนะทีนี้นะ
เราจะไปซื้อ จะวันนี้ไม่ได้ไปซื้ออีกบ่มันนี่สีเขียวบ่ยังไง
ก็ต้องดูก่อน
บ่อะไร
ถ้าผู้ใหญ่ใจดีให้ซื้อก็ซื้อถ้าผู้ใหญ่ใจดีไม่ให้ซื้อก็
ไม่ซื้อ
บ่
เอาตามนั้น
อ๋อ
คือความตั้งใจแรกคือทาเฉพาะข้างในอย่างนี้บ่
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่เพิ่น
ค่ะ
ให้ป้าดามา
คือ ความจริงแล้วนะแม่ดาไม่ได้เรียกร้องอะไรแม่ดาเป็นคนที่ง่ายๆเข้าแค่ไปเก็บกวาดทำความสะอาดก็อยู่ได้แล้วแต่ว่า FC ผู้ใหญ่ใจดีบอกว่ามันทึบไปมัน
อื ม
ก็เลยอยากให้มันสว่างไสวเวลาไลฟ์สดมันจะได้สวย
อืม
อื
อ๋
ใช
ๆ
่
ม
ท่านก็
อ
แล้ว
เลยจัดให้
อ๋อ
ค่ะ ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ไม่ประสงค์ออกนามนะคะ
อืม ครับ
อ๋อ
เพราะว่าทาเมื่อวานแล้วสว่างจริงๆเวลาเราถ่ายมา
อืม ของเรา
เราไลฟ์สดมามัน
ว่า
ฮะ
สวยเลย
ของเราข้างในเราก็สีขาวนะเออ
ก็คิดอยู่
อืม ข้างในของเราก็สีขาวแหละ
ก็จะรีบไปทาให้เสร็จวันนี้แหละก็ลุงบอกว่าให้ทาให้เสร็จแล้วก็จะเปิดประตูให้มัน
แต่ข้างนอกสีเหลือง
เออนั่นแหละให้มันออกให้มันออก
ออกแล้วก็จะเปิดพัดลมให้มันระเหยออกไป
อ่าอ่าอ่า
เปิดพัดลมไว้พัดลมก็มีตัวใหญ่ตัวยาวอยู่ตัวหนึ่งอ่ะนะ
นั่นแหละก็จะเปิดพัดลมให้มันแห้งแล้วก็ระบาย
อืม
อืม
ระเหยสีออกไป
อืม ข้างในสีขาวข้างนอกก็อาจจะเป็นสีเขียวโอ้ตัดกับบ้านเราสีเหลืองเลยเนาะ เขียวเหลือง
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 เขียวเหลืองประชัน
เออ
เออ
กัน
เมื่อวานแกก็จะบอกว่าอย่าทาตรงบล็อกเราบอกว่าอย่าไปทาเลยเพราะมันไม่ได้ชาร์ป
เออมันไม่
อ่า
แล้วก็คู่หูเราก็ดื้อด้วยนะ
ได้ฉาบ ไม่ได้ดื้อ
ทาเลย
ตกลง
เอา
แล้วทาไหม
ทาหรือไม่ทา
ตอนแรก
สรุป
ทาเลยเขาว่า
ก็ถามบ่าวมืดว่าทาได้ไหมเนาะย่าเนาะที่เขาไปถามนะ
เอ๊ะ เออ
อ่า
บ่าวมืดบอกว่าทาได้เนาะเออ
คือมันทาแล้วมันไม่สวย
เออจริง
มันจะเป็น
มันไม่ใช่
มันไม่สวยลุง
ตะปุ่มตะป่ำ
ที่เราฉาบ
ลุงก็ไปบอกแล้วเมื่อวานนี้
ลุงก็ ไปให้
เออ
ข้อคิดแล้วเมื่อวานเห็นไหม
ไปดูบอก
บ่า
เออ
อ
มันไม่สวยบอก
นี่เลย
ืม
แบบนี้
อืม
ก็เลยลุงบอกว่าให้ทาที่ไม้ฝาเสือล่า
เออ
นั่นแหละ
ด้านบน
อืม
อืม
ความจริงอ่ะไม่ได้นะ
ช่างมือใหม่
กินง่ายอยู่ง่ายไม่ยุ่งยากอะไรเลย
เออ
อืม
นะเพราะว่าเมื่อวาน
เนี่ยมากินข้าวกับปลาทอด
ก็บอกแกอยู่บอกว่าอย่าไม่ต้องรีบเพราะป้าบอกว่าไม่ต้องรีบไปอย่าร้อง แกก็บอกไปซื้อสี ไปซื้อสี
บ่บ่
โอ้
กูหู
ไปซื้อสี แล้วก็บอกเราบอกว่าไม่ต้องรีบบอกว่าป้าบอกว่าค่อยๆรีบไปเพราะว่า
เออ
อืม
อย่าสมัครข้าวเด้อ
เดี๋ยวล้า งลงไปศาลแล้วค่อยกลับมาก็ทาได้
อืม
คือบอก ไปซื้อสี
ไปซื้อชีไปเลยบอกวันนี้ไปเลยบอก
เก็บอนุเอากระเป๋ายัดลงไป
เออ
คอยก็นอนอยู่
เออ
คอยก็นอนอยู่
เออ
แล้วเขาไม่พูดเลยนะ
ไปเลยบอก
ก็กลับมาบัดนี้
ไปเลยบอก
ไปเลยพี่น้อง
กลับมาแล้วทำยังไงบัดนี้
เขาบอกแล้วคู่หูเราเขา ไม่ฟังเราเลย
ใจร้อน
ไม่
ใจร้อน
ตอนแรกอะผู้ใหญ่ใจดีบอกว่า
วัยรุ่นใจร้อน
ผู้ใหญ่ใจดีบอกว่าแม่ดาให้เสือพาไปเลยนะ
อืม
อ่า
ทีนี้เสือก็ไปธุระกับป้าอยู่
อืม
เออเออ
เออก็เลยเอ้ยไม่รบกวนเสือดีกว่าเพราะว่า
อืม
อ่า
เสือก็มีธุระเนาะ
อืม
แล้วใส่สองถังมาได้อยู่เนอกรถเจ้า
ไป
ไม่
น่ะเนาะ
ได้
อืม
พอเขากลับมาปุ๊บ พอเขากลับมาปุ๊บเขาบอกว่า
ฮะอะไร
ไปไหนกันหมด เอาก็ไม่รู้แล้วว่าไปไหนกันหมด
อ่า
เออแล้ว บางหนึ่งลุงก็ขนอะไรไปเช็คเครื่องรถเนาะ
อ่า
เออลุงไปไหนไม่ได้นิยาบอกไม่ได้แล้วคงได้พักก่อนแล้ว
เออตอนแรกก็ว่าจะไปถอนหญ้าหน้า
เออ
โอเคคลิปนี้ขอบคุณ
องค์ปู่
สักพักหนึ่งเขาบอกว่าเดี๋ยวยังถึงตอนสำคัญ
ทุกท่านนะฮะ พอแล้ว
เออเอาพูดเลย
เดี๋ยว พอสักพักหนึ่ง เขาก็นอนเดี๋ยวขอนอนก่อนนะ ได้เดินมาเจ้าจะไปทาสีกับคอยบอเขาบอก
เออ
ตลก
โอ
เลยบอกเอ้าเจ้าซื้อมาแล้วเหรอ
ละเม้อบอก
เออ เออ อ่ะ
เออ
ขำค่ะ
ไอเราก็นึกว่าแต่เขาไม่ได้ซื้อนึกว่าแต่เขาออกไป
อืม
คือตอน
อ่
ธุระ
ที่เขาไปเขานึกว่าแต่เขาไปธุระเห็นเขาบอกว่าลุง
า
อืม
ขออนุญาตไปธุระบ้านม่วงก่อนแต่ใจเราคิดแล้วว่าเขาต้องไปแน่นอน
ลูกขอกินปลาด้วยนะโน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 
เออ อ่ะ
อืม
อืมอ่าพูดค่ะ
เรื่องของมันก็เป็นอย่างนี้แหละ
เรื่องของ
อ่า
เออเพราะเขาบอกเราเราจะบอกว่าเฮ้ย
เขา